พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชาชนเข้าไปถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในวันที่หนึ่งและวันที่สิบห้าของทุกๆเดือน ดังที่ทรงชี้แจงเหตุผลไว้ว่า แต่ก่อนมาราษฎรมิได้มีโอกาสเข้าใกล้พระองค์พระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้น ความกลัวจึงมีมากกว่าความรัก ที่ไม่ให้ราษฎรเข้าใกล้นักนั้น ก็เกิดแต่ความไม่ไว้ใจ ซึ่งบังเกิดขึ้นเพราะการแบ่งอำนาจกระจายไปไว้ในมือคนหลายคน กล่าวคือ การให้เจ้านายและขุนนางควบคุมเลขเป็นหมู่เป็นกองนั่นเอง ครั้นต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็ทรงแก้ไขประเพณีอันให้ผลร้ายอันนี้แล้ว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราษฎรได้มีโอกาสแลเห็นพระองค์และเฝ้าใกล้ๆได้ ราษฎรจึงมาเกิดรู้สึกรักใคร่ ซึ่งมิได้เคยรู้สึกต่อพระเจ้าแผ่นดินช้านานมาแล้ว เมื่อเสด็จสวรรคตลง ราษฎรจึงมีความเศร้าโศกจริงๆทั่วถึงกัน จนกระทั่งวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงจัดงานพระเมรุพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยรักของเหล่าพสกนิกรทั้งปวง
วันนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยังจำกันได้หรือไม่ เราได้สูญเสียธิราชเจ้าจอมสยามมาครบหนึ่งร้อยปี ธิราชเจ้าผู้ประทานคำว่าอิสระแก่ปวงชน ธิราชเจ้า ผู้ประทานอิสระแห่งแผ่นดินให้พ้นมือต่างชาติ ธิราชเจ้าผู้นำสยามให้สามารถทัดเทียมนานาอารยะ ท่าน ประทับอยู่ตรงนั้น ปวงชนชาวไทย เชื่อมั่น ท่านยังทรงเฝ้าทอดพระเนตรแผ่นดิน แลทวยราชที่ท่านรัก และรักท่าน เฉกพระนาม พระปิยะของปวงชน ณลานแห่งนี้ ท่านคงเริงรื่นในพระวิญญาณ หากฝูงชน คนในแผ่นดินท่านสมัครสมานสามัคคี รักษาแผ่นดินที่ท่านรัก ณลานแห่งนี้ พระวิญญาณท่านจักโศกกำสดสักแค่ไหน หากเล็งแลเห็นความพินาศ ร้างไร้รัก ที่ท่านทรงเพียรพยายามสร้างไว้ในแผ่นดิน ที่ท่านทรงเพียรพยายามสร้างไว้ ในแผ่นดิน
เจ้าผู้เป็นที่รัก พ่อจักเฝ้าแลมอง ดอกไม้ที่พ่อปอง คือดอกรักของปวงชน ธิราชเจ้าเจ้าหัวใจ ฝากเจ้าไว้ในใจทุกคน แผ่นดินจักมั่นคง ปิยะต่างผูกพันกัน แผ่นดินจักมั่นคง ปิยะต่างผูกพันกัน แผ่นดินจักมั่นคง ปิยะต่างผูกพันกัน